วิธีทำให้ floppa มีหลายชีวิตนะครับผมใน Raise a Floppa ภาคสองนะฮะ ก็คือนะครับการที่เราจะเข้าไปใน Backroom นะฮะเหมือนกับ ภาคหนึ่งเลย แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ ภาคสองจะไม่มีบิงกัสคอยไล่เรานะครับ แล้วก็ ประตู Backroom จะไม่หาจะไม่เปิดเป็นอีเวนต์อีกแล้ว เราจะต้องหากุญแจเปิดเข้าไป แล้วก็จะไม่มีร้านค้าอยู่ข้างในแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีน้ำไอมอน น้ำแอลมอน drop drop อยู่ใน drop อยู่ใน Backroom ให้เราไปเก็บแล้วก็ เอาออกมาเพื่อให้ floppa นะครับผมซึ่งวิธีการเข้า Backroom ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเราจะต้องมี อ่ากุญแจใช่ไหมครับ ซึ่งกุญแจหาจากไหนนะฮะ กุญแจนะครับจะได้จากการที่เราซื้อตู้เซฟมานะครับ พอเราซื้อตู้เซฟมาแล้วเนี่ยเราจะได้กุญแจมาสาม สามดอกนะครับผมซึ่งผมใช้ไปบ้างแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ น่าจะดอกเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดใช้กุญแจหมดเราจะหากุญแจใหม่ได้อย่างไรนะครับ ถ้ากุญแจเราใช้หมดแล้วนะครับ เราจะต้อง ซื้อเบ็ดตกปลานะครับ และไปตกปลานะครับ พอหลังจากที่เราซื้อซื้อเบ็ดตกปลาแล้วไปตกปลาแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เราจะตกปลาได้ กุญแจแทนที่จะได้ปลานะครับ ใช่ ตกไปตกมาเราจะได้กุญแจขึ้นมาจากการตกปลานะครับ นะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กุญแจหมดแล้วก็ไปซื้อเบ็ดตกปลามาแล้วก็มาตกปลานะครับ มันจะมีโอกาส drop กุญแจนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยว อ่าวิแล้วถ้าเราจะไปนะครับ ถ้าจะเอาให้คุ้มเราจะต้องเตรียมยา Sanity นะครับ ไว้ในจำนวน มากๆนะครับ เพราะว่าเรามันจะมีค่า Sanity ถ้าค่า Sanity ลดลดลดจนเหลือศูนย์เราจะเด้งกลับมาที่ที่บ้านนะครับ ซึ่งมันจะไม่คุ้มนะฮะ แล้วก็ต้องมียา speed ด้วยสินะ เพื่อจะได้วิ่งไวนะครับ ใช่ กินไปเลย นะฮะ ยา speed ผมหมดหรือยังวะเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้ายา speed หมดนะครับ ก็ให้หาเห็ดนะครับ เห็ดหาจากไหน เห็ดในภาคหนึ่งนะครับ คือมันจะ drop ตามพื้น แต่ว่าเห็ดภาคสองจะ ไม่ drop ตามพื้นแล้วเราจะต้อง ปลูกนะครับ โดยการเก็บเมล็ดสีเขียวมาปลูกที่กระถาง แล้วก็เอาฝักบัวรดน้ำมารดนะครับ แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะได้เป็น ได้เป็นอะไรนะครับ ซึ่งนี่ไง เห็ดเอ้ย ทำไมเก็บเห็ดไม่ได้ แป๊บนึงนะ หรือว่าต้อง ช่องเก็บของว่างวะถึงจะเก็บได้ เอ๊ะ เก็บเห็ดมาได้ อ๋อ หรือจะต้องรดน้ำก่อนนะฮะ โอเค ให้มันไม่ต้องการน้ำ ทำไมผมเก็บเห็ดไม่ได้ ไอ้เก็บได้ละ โอเค แสดงว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ปิงแน่ๆนะ <laughs> นะฮะ จริง เมื่อกี้ปิงแหละ นะครับ เอ๋ผมเก็บมาได้อันหนึ่งนะฮะ mushroom โอเค อันเดียวก็เกินพอละ สงสัยปิงมั้ง น่าจะปิงแหละ นะฮะ น้ำยา speed speed potion ไปลุย นะ นี่ไง ค่า sanity ขึ้นแล้วนะครับ เราจะต้องเอาน้ำยา sanity ไปเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ จะได้ sanity ไม่หมดนะครับ เพราะถ้า sanity หมดเนี่ย เราจะ เราจะ ไอ้นี่ เราจะ เราจะไม่ได้อะไร แล้วเราจะเสียกุญแจฟรีนะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องจิบน้ำยา sanity ไปเยอะๆ จะได้ไม่ตายกลางทางนะครับผมทางออกอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเจอน้ำอัลมอนด์เลย เอาดิทางนี้เหรอ ไปเจอ โอ้ย เกือบตาย นี่นี่นี่ได้มาแล้วนะ อ่า นี่ไง นะฮะ กว่าจะได้นะครับ แม่ ได้